สวัสดีครับพบกับช่อง Elephant Family น้องจูเนียร์นะครับ วันนี้มาดูพ่อลูกเขาอ้อนกันนะครับเนี่ยดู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 
Yeah.
เขานอนกินเลยครับ นอนกินเลย นอนกินอย่างเดียวคนนี้ อยู่กับพ่อเนี่ยไม่ดื้อครับผมไม่ดื้อนะครับ ผมรักพ่อเนี่ย ผมรักพ่อนะ <laughs> ผมรักพ่อนะ
หันพักมาห้อยเนี่ยนั่นนะไปต้มแล้ว
นะ
Thank you. Thank you ลูก
Yeah, after finish here, you go to swim. You can
มาสูง thank you ด้วย
and uh
เรื่องอ้อนต้องยกให้หนาวนะครับเรื่องอ้อนเนี่ย หนาวสายอ้อนเนี่ย
and uh sometimes
ถ้าอยู่กับพ่อจ๋าได้อ้อนได้ทั้งวันนะครับ
some some elephant
อ้อนกินอย่างเดียวคนนี้เนี่ย
some some uh, elephant with the young
นี่ อ้อนกินอย่างเดียวเด้อคนนี้เนี่ย
with the
ผมไม่ดื้อนะคุณปู่ผมอยู่กับพ่อจ๋าเนี่ยผมไม่ดื้อนะ
young
ผมจะเป็นเด็กดีของพ่อจ๋า เป็นเด็กดีของคุณปู่นะ อืม
with the young.
อืม พ่อจ๋าสอนหนูดี หนูจะเป็นเด็กน่ารัก เป็นเด็กน่ารักของแม่แม่ เอฟ ซี
แล้วก็
<laughs> โอ้โห อ่ะ นอนกินบินขันเนี่ยถ้าเป็นไก่เนี่ยเก่งนะเนี่ย ถ้าเป็นไก่เนี่ยเก่งมากเลยนะนอนกินบินขันเนี่ย สุดยอดของไก่นะ อันนี้ก็สุดยอดของช้างเหมือนกันนะ สุดยอดของช้างช้างแสนรู้ ช้างแสนรู้ช้างน่ารักเนี่ยอ่าเอาเอาคานลงไปลูกคานลงไปกินนะ เอาคานลงไปกินละคานลงไปกินนะ เอามาแล้วมาแล้วพี่จูมาแล้วเอาพี่จูไปหาน้องเลยลูกหาน้องเลย หาน้องเลย
อายุเท่ากันกับครับนี่
อ่า
อันนี้พี่
พี่จูเขาสามปีอันนั้นสองปี
อ่า for that one with the three years and that three years
อืม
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 That sister.
เอามาแล้วพี่พี่มาแล้วพี่ใหญ่มาแล้วพี่ปุ้ยมาแล้วเนี่ยอ่าอ่า นี่พี่เลี้ยงมาแล้วเนี่ย พี่เลี้ยงดีเด่นมาแล้ว นี่พี่เลี้ยงดีเด่นนะครับปุ้มปุ้ย อ่าพี่เลี้ยงของน้องๆ พี่เลี้ยงใจดีเนี่ย
Like the
พี่เลี้ยงใจดีครับ อืม พี่สาวที่แสนดีของน้องๆเนี่ย คนนี้รักน้องครับรักน้องเนี่ย สมัยก่อนพี่ปุ้ยนี่ก็ ติดแม่วานะครับ ติดแม่วาสมัยเขาเป็นเด็ก พอเขามีน้องจูแล้วเขาก็รักน้องเขาเนี่ย รักน้องเขา รักน้องมากคนนี้ น้องข้าใครอย่าแตะ น้องข้าใครอย่าแตะแน่นี่ รักจูแล้วก็รักหนาวด้วยเด้อพี่พี่พี่ปุ้ย น้องหนาวเขาน่ารักแล้วทุกวันเนี่ยเขาไม่ดื้อเหมือนเก่าแล้วนะเขาพัฒนาแล้วนี่ เขาพัฒนาแล้วเด้อเนี่ย เออคนไม่ดื้อละ อ้าว อ้าวอ้าว อ้าว อืม มาหายายแล้วเห็นดิ อ่าคุณยายแล้วนี่ คุณยายครับ ให้หนาวหม่ำนมหน่อยครับคุณยาย ขอยายหม่ำนมไป ให้ดูดนมเหี่ยวไอ้ ให้ดูดนมเหี่ยวคุณยายเด้อ ดูดนมเหี่ยวแทนแม่นา แม่นาไม่ให้กินนมแล้วก็กินนมยายดีกว่า ดูนมยายที่จะหวานหรือเปล่า อืม จะหวานเหมือนน้ำอ้อยพ่อจ๋าหรือเปล่า อืม อืม สาวนาของเราเนี่ยก็ไม่สนใจลูกสาวนาหนู อ้วนจังเลยสาวนาเนี่ยฮะไม่ใช่ทองแล้วบ่เนี่ยฮะ ไม่ใช่มีอะไรกับพี่น้ำเพชรแล้วบ่ ทำไมอ้วนจังเลย ฮะ ก่อนจะคลอดพี่หนาวนี่ก็ อ้วนอย่างนี้นะ หนังตึงๆอย่างนี้นะ หนังตึงๆอย่างนี้นะ หนังตึงๆอย่างนี้นะนี่ฮะ อืม เอาละห้าวห้าวห้าว ห้าว โอเค ชมความน่ารักของน้องจูครอบครัวน้องจูแล้วก็ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ อ่าจะกินนมแล้วจะกินนมแม่แล้วเอาแล้ว ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ช่อง Elephant Family น้องจูเนียร์ สวัสดีครับบ๊ายบาย